นี่นะครับทุกคน สถานการณ์น้ำแม่น้ำแม่แจ่มนะครับผม ลองดูครับผม ปิมแล้วครับ ปิมตะลิ่งเลยครับทุกคน น้ำแรงมากนะครับทุกคน ดูสีน้ำครับผม ดูครับทุกคน ปิมครับจะถึงอยู่แล้วครับผม อันนี้เรือร้านอาหารนะครับผม จะถึงแล้วครับ ดูสีน้ำนะครับผม สถานการณ์น้ำอันตรายมากนะทุกคน ดูครับ ถึงยอดไม้แล้วทุกคน สุดยอดมากเลยครับผม ดูนะทุกคน ไม่ธรรมดานะครับผม ถ้าฝนยังตกต่อไปนี่อันตรายมากนะครับผม